ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ก็ใส่แป้งมันสำปะหลังลงไป ไม่มีน้ำโอเค หมัก สักอย่างน้อยนะคะ ก็สักสิบห้านาทีนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เนาะ นี่นะ ก็ล้างอีก ล้างจนน้ำใสเลยเนาะ เนาะ นี่นะคะ ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้เลยฮะ เราก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็เอา ตับที่เราล้างเมื่อกี้นะ ใส่ลงไป นี่ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ สัก สักห้านาทีนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ จะนุ่มนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะสุกแล้วนะคะ อีกนิดนึงก็จะสุกแล้ว น่ากินไหมคะทุกคน ตับนุ่มนะคะ แล้วก็ รสจัดจ้านนะคะ มาเลยค่ะ มาหม่ำด้วยกัน สวัสดีค่ะ เมนูเช้านี้ของพรก็จะทำผัดตับโหระพานะคะ ทำง่ายๆ กินไวๆเลยนะคะ กินกับไข่ดาวน่าจะเข้ามากกว่าไข่ต้ม เข้าสวนมาแล้วนะคะ เราเก็บพริก เก็บพริกมาหนึ่งตะกร้านะคะ ก็ นี่แหละ โหระพานะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็เอากระเทียมมาหนึ่งหัว ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ง่ายๆ แต่มันสำคัญตรงที่ ทำยังไงมันถึงตับมันถึงจะนุ่มๆนะคะ มันก็จะมีวิธีของมันนะคะ เดี๋ยวจะมาทำเตรียมตับกันก่อนดีกว่า เพราะมันเป็นตับหมูนะคะ เลือดเขาจะเยอะมากนะคะ บางทีเราผัดบางทีข้างในมันไม่สุกอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะแดงๆเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยส่วนใหญ่ที่กินผัดตับเนาะ มันจะแข็งโป๊กเลยค่ะ มันไม่อร่อยเนาะ นี่ควรใส่ถุงมือนะ เพราะว่าตับมัน เหม็นคาวมาก มันต้องล้าง มันต้องล้างด้วยนะคะ มันขั้นตอนมันเยอะกับการทำตับนะคะ หั่น เอ่อ หั่นไม่ต้องเล็กมากเนาะ มีขั้นตอนมันหลายขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ นี่นะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ แต่ทำเบาๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตับมันจะเละเนาะ นี่เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ มีสามขั้นตอน เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างนะคะ
เสร็จแล้วเราก็นำมาล้างนะคะ
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นหมักแป้งนะคะ ใส่แป้งเพื่อที่จะทำให้ ให้ตับนุ่มนะคะ แล้วก็ เลือดในตับจะได้น้อยลงด้วยนะคะ ก็ใส่แป้งมันสำปะหลังลงไปนะคะ
ก็ คลุกเคล้านี่นะโอเค นี่นะคะ
นี่เราสังเกตได้ว่า น้ำมันจะเป็นสีแดงเห็นไหมคะ นี่นะคะ หมักไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณสิบห้านาทีอย่างต่ำนะคะ เราค่อยทำขั้นตอนต่อไปเนาะ เวลาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะล้างนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ หมายถึงน้ำล้างจนน้ำใสอะเนาะ
ล้างอีก ล้างจนน้ำใสเลยนะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้เลยค่ะ เดือดปุดๆเลยนะคะ แล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะ ปิดแก๊สนะ แล้วก็เอา ตับที่เราล้างเมื่อกี้นะ ใส่ลงไป นี่นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ สัก สักห้านาทีนะคะ มันก็จะใส่ น้ำมันหมูนะคะ หนึ่งช้อน ใส่พริกไปนะคะ ควรตำหยาบนะคะ เพราะว่าถ้าตำละเอียดพริกจะเผ็ดเกินไปนะ แล้วก็เอาตับที่เรา เอ่อ เมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ จะนุ่มนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะสุกแล้วนะคะ อีกนิดนึงก็จะสุกแล้ว เราก็ไม่ได้สุกมาก เดี๋ยวมันจะแข็งเนาะ นี่นะคะ ก็ใส่ตับลงไป เราก็ปรุงเลยนะคะ ไม่ต้องผัดนานมาก เพราะมัน อีกนิดนึงมันจะสุกอยู่แล้วนะคะ บางชิ้นก็สุกแล้วด้วย น้ำ น้ำล้างครกนะคะ แล้วก็ปรุงเลยนะ นี่นะคะ ซอส ซอสหอย แล้วซอสปรุงรสนะคะ ตาลนิดนึงนะคะ แค่นี้พอ พอแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่โหระพาเลย ไม่ไม่ต้องผัดนานมากนะ เรียบร้อยนะคะ พอแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยนะคะ ผัดตับของเรา น่ากินไหมคะทุกคน น่ากินไหม เดี๋ยวจะตักเสิร์ฟแล้วเด้อ อร่อยนะคะ ตับนุ่มนะคะ แล้วก็ รสจัดจ้านนะคะ มาเลยค่ะ มาหม่ำด้วยกัน เวลาจะทำผัดตับเนี่ย จะต้องทำล่วงหน้านะ ก็คือเผื่อเวลา เผื่อเวลาที่เรา หมักตับไว้อย่างนี้นะคะ เพราะว่า มันต้องใช้เวลาหมัก สักอย่างน้อยนะคะ ก็สักสิบห้านาทีนะคะ